อ่า ร้อยสามสิบบาทครับพี่
เหรอเฮ้ยผมคิดยัง
<laughs> เราใช้จริงนี่รถซิ่งผมใช้จริง คือผมเนี่ยเป็นคนที่ต้องใช้อะไรก่อน ถึงจะเชื่อ
เอ๊ะ ร้อยสามสิบหรอ
ผมลองแล้วคลัตช์ไม่ลื่นนะครับอ่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ
ผมนึกว่าสักสี่ อ่า
โอเคหนึ่ง สอง เสร็จแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้ว เอ๊ะไหวไหมพี่รื้อได้ทั้งวันจริง
ไวครับเพราะว่า
เออ หันกัน เดี๋ยวยืมเข้ากัน โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ
ที่เราค้างคากันคลิปที่แล้วก็คือ เราตีลูกปืนแข้งเสร็จแล้วเนี่ยวิธีเอาออกมันเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน
ฮะ ครับ
ว่าวิธีเครื่องมือเอาออกเนี่ยมันทำกันยังไงนะครับ
ครับ
ก็ท้ายคลิปเดี๋ยวเรามีให้ดูนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ ช่างแอลช่างแอลนะครับก็คือช่างประจำของบางเซมากรุงเทพ
ทั้งแอล ครับ
อ่าก็คือมือขวาของบางเซนะครับให้เทคนิคนี้มาอ่าจริงๆได้เทคนิคมาคือคือจริงๆอ่ะ
ฮะ อ๋อ
วิธีเอาออกอ่ะรู้กันอยู่แล้วแต่ว่า เครื่องมืออ่ะเฮ้ยทำแบบนี้มันเอ้ยมันง่ายดี
ครับเออ
เดี๋ยว เดี๋ยวดูท้ายคลิปว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวต้นคลิปเรามาดูก่อนว่าตอนนี้เราตี
เป็นยัง
แข้งเสร็จเรียบร้อยตอนแรกจะทำวิธีตีแข้งให้ด้วยเลยแต่ว่าคิดไปคิดมาขอเก็บเป็นโน้ตฮาวของทางร้านดีกว่าแต่ก็เอาแต่เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเราไกด์ให้อย่างนี้แล้วกันนะครับว่าที่ร้านจะตีเนี่ยก็คือจะไม่ได้สนใจว่า
<laughs> ครับ
เอาง่าย จะไม่ได้หา center จากบ่าเดิม
ครับ
ก็คือเนี่ยอย่างแข้งมีการเชื่อมมาซ่อมมาเงี้ยมันบิดอย่างเงี้ย
ครับ
เวลาเราตีลูกปืนแข้งทางร้านจะไม่จะไม่เอาศูนย์จากที่เบี้ยวแล้ว คือบางที่เขาก็จะหาศูนย์แล้วก็คะเนเอา
ฮะฮะ ครับ
ทางร้านไม่ใช่อย่างนั้นทางนั้นใบใบให้ก็คือเราจะอ้างอิงศูนย์จากแข้งเบิกใหม่
อื
อ่าที่ร้านจะมีแข้งเบิกใหม่
ม
standby ไว้ทั้ง
ฮะ
ทั้งฝั่งคลัตช์แล้วก็ฝั่งจานไฟเลย
ครับ
อ่าก็คือจะหาศูนย์มาจากอันนี้แล้วถ่ายศูนย์มาเพราะฉะนั้นคือจะไม่สนใจเลยว่าไอ้นี่จะเบี้ยวไปยังไง
ฮะ ครับ
คือจะเรียกมันกลับมาศูนย์เก่า
ครับ
เอาเป็นว่าประมาณนั้นส่วนวิธีการทำยังไงขอเก็บไว้ดิขอเก็บไว้หน่อยนึงพอดีมีมีพักพวกทักมาเฮ้ยพี่เอาไว้
ได้นะ นะ
รับงานหน่อยอะไรหน่อยนี่ก็เอาเอาโอเคโอเคก็เลยเอาโอเคต้องขออภัยเพื่อนด้วย
ครับ
ก็เอาเป็นว่า ก็เป็นว่าถ้าถ้าทางร้านตีก็คือจะใช้อ้างอิงจากศูนย์เดิมนั่นเองเพราะฉะนั้น
ครับ
ร้านเราจะไม่กลัวว่ามันจะเบี้ยวไปทางไหนเราจะเรียกกลับมันมาอ่าทีนี้
ฮะอื ม
อ่าเรามาดู ค่าความโตของลูกปืนที่เราที่ทางร้านจะจะจะทำกันอ่าเรามามาวัดค่า
ครับ
standard ก่อน อ่าวัดค่า standard จากโรงงานก่อนนะฮะอันนี้เป็นฝั่งคลัตช์นะฮะฝั่งคลัตช์คือจะแน่นกว่าฝั่งจานไฟอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาวัดก่อนอ่าเดี๋ยวเราใช้
ครับ อ่า
bore gauge วันนี้นะครับอ่า bore gauge มา
นี่นี่เครื่องมือ
อ่า bore gauge นะครับทีนี้ก่อนจะวัด bore gauge เนี่ยลูกปืนมันจะ diameter ห้าสิบหกมิลนะครับร้อยยี่สิบห้าจะห้าสิบหกมิลเพราะฉะนั้นเราจะเราจะ
ครับ
cal ก่อนอ่าเราตั้งไมโครที่ห้าสิบหกมาอ่าเช็คไมโครที่ห้าสิบหก อ่า อ่าโอเคล็อกไว้ อ่าคือห้าสิบหกมิลนะฮะเราต้อง cal ก่อนนะครับอ่าเราจะ cal ก่อนว่าห้าสิบหกเราอยู่ตรงไหนนะครับ
อืม
บ้านๆมากนะครับไม่มีที่ยึดนะใครมีที่บริจาคมาด้วยนะครับที่ยึดไมโครนะครับ
เนี่ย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  <laughs> โอ้
นะครับเนี่ยเนี่ยเราก็เราก็จะ cal ฝั่งนี้อ่า อ่าให้เราดูเกตครับอ่าก็จะ อ่านี่คือศูนย์นะครับ อ่าโอเคนี่คือห้าสิบหกคือขีดขีดศูนย์
ครับ
อ่านี่คือขีดศูนย์นะครับทีนี้เราก็จะมาวัดที่แข้งนี้ก่อนอ่านะครับนี่เดิมๆโรงงานนะครับไม่ผ่านการใช้งานอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อืมอืม
อ่า
นี่ของเดิมโรงงานเลย
ปึ๊บเนี่ยครับก็จะอยู่เห็นไหมก็จะตกลงมาประมาณสองขีดครับ เห็นไหมครับ
ครับ
อ่าก็คือถ้าอ่านถ้าอ่านออกมาก็คือเดี๋ยวขออนุญาตจะได้ไม่เก่งสองขีดนะเราตัดมาสองขีดก็คืออ่านออกมาก็คือจะเป็น
อ่า ครับ
ห้าสิบห้าจุดเก้าแปด
ครับ
อ่าถ้าภาษาคือ
อืม
ห้าสิบห้าจุดเก้าแปด อ่าทีนี้เรามาดูฝั่งคะไอ้ฝั่งจานไฟฝั่งจานไฟอ่ามันจะหลวมกว่ามันจะหลวมกว่านะครับ
ฝั่งจะไฟอ่า มันจะหลวมกว่า
อ่า
อันนี้มันเป็นพื้นฐานของมันอยู่แล้วใช่ไหม
พื้นฐานเดิมๆเพราะว่าให้การประกอบถอดประกอบง่ายพี่
ครับ
หลักการมันถอดประกอบง่ายถึงบอกว่าวิธีแบบเราอ่ะประกอบได้แต่ถอดอ่ะไม่ได้มันถึงมีคลิปวิธีคลิปนี้ขึ้นมาไง
อ๋อ ครับ ฮะฮะ
อ่าวิธีวิธีตอนถอดให้ช่างกอถอดยังไง
เอออ๋อ
อ่าเพราะเพราะปกติมันถอดออกได้เลย
อ๋อ
อ่าเพราะว่ามันหลวมไง
อ๋อ อ๋ออ๋อผม
อ่าเนี่ยเรามาดูครับ
ผมว่าผมว่าได้ เรียนรู้ไปด้วยนะเนี่ย
อ่า นะฮะมันขึ้นมาบนมันขึ้นมาบนประมาณสองสองขีดกลับกัน
อ่า ใช่ใช่
มันก็จะกลายเป็น ห้าสิบหกจุดศูนย์สอง
ครับ
อ่า
อ๋อ
อ่าลูกปืนก็จะเข้าง่ายๆครับฝั่งเนี้ย
อ๋อ
ก็จะไม่ต้องออกแรงเขาเรียกว่าสวมพอดี
ครับ ครับ
อ่า เอช เจ็ด นี่ภาษาวิศวะอ่าเรียกว่าการสวมแบบ
อืม
เอช เจ็ด อ่าคือสวมพอดี
อ๋อ ครับ
สวมเข้าฟึบไม่มีน้ำหนัก อ่าคือเอามือตบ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 ก็จะเข้าเลยอ่าไม่มีการคอน
ได้ละอ๋อ ครับ
อ่าทีนี้เราถึงบอกเราไม่เอารถซิ่งเราไม่เอา
ครับ
อ่าเราจะทำสองฝั่งเนี่ยให้มันเท่ากันเลย
ครับ
โดยค่า standard ของโรงงานโดยเราอิงไปฝั่งคลัตช์ก็คือห้าสิบห้าจุดเก้าแปด
ครับ โอ้
อ่าแต่บางทีมันแน่นไป
ฮะอ่า
บางทีผมก็จะตีอยู่ ห้าสิบห้าจุดเก้าแปด ห้าสิบห้าจุดเก้าเก้า
ครับ
อ่าจะไม่เกิน ห้าสิบหกจุดศูนย์ มากันดีกว่า
ครับ
จะไม่เกิน ห้าสิบหกจุดศูนย์ ถ้ายังอยู่ ห้าสิบหกจุดศูนย์ เราก็ยังช้าอยู่
ครับ
ก็ถือว่าโอเคอยู่
ครับ
อ่าถือโอเคแต่ว่าก็คือจะพยายามคุมไว้ที่ ห้าสิบห้าจุดเก้าแปด ห้าสิบห้าจุดเก้าเก้า
ครับ
เพราะบางทีมันเราไม่ใช่ ซี เอ็น ซี มันคุมไม่ได้
อ่าอ๋อ
บางทีเป็นซี เอ็น ซี มันก็คุมไม่ได้เหมือนกันนะ
ครับ
อ่าแต่เราคือแบบเราก็จะมีโน้ตฮาวอยู่อ่าเราเรามาทำการเช็คกัน
ฮะ โอเค
ตอนนี้ไอ้เราตีเสร็จแล้ว อ่าอันนี้คือฝั่งฝั่งคลัตช์
นี่ ครับ
ถึงบอกเราจะคุมไว้ ห้าสิบห้าจุดเก้าแปด ถึง เก้าสิบเก้า
อืม
อ่าเราก็แย่เข้ามาเลย
โอ้นี่ผมก็ได้ได้เรียนรู้ไปด้วยเนี่ย
ปั๊บ เห็นไหมครับอ่ามาครับ ก็จะพออยู่ เก้าสิบแปดเห็นไหมครับ
ครับ
อ่าเราเท่า standard เลย อ่านะครับทีนี้เรามาดูฝั่งคลัตช์เรานี่ฝั่งคลัตช์เราก็ตีใหม่เหมือนกันตีใหม่ทั้งคู่ครับเพราะว่ามันมีรอยเชื่อม
เออเออใช่ใช่ ครับ ครับ
อ่ามันมีการเชื่อมไงมัน
นี่เนี่ย
มันจะความกลมมันจะไม่มีแล้ว
อ่า
อ่าสมาร์ทเอานี้ลงหน่อย อ่าทีนี้ฝั่งคลัตช์เราก็ตีมาเรียบเนียนสวยหรูไม่มีหลุดนะน้องๆถ้าหลุดเราเคลมอ่าทีนี้เราก็จะนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นเก้าสิบเก้า
อืม ครับ
อ่าเก้าสิบเก้าก็จะหลวมกว่าน้อยนึงแต่หลวมแต่คับกว่า
นิดนึงอ่า แต่ครับอ่า
เดิมๆเยอะเลยสาม สามจุดเขาเรียกสามขีดสามขีดสามขีดก็จะอยู่ประมาณสามสิบไมครอน
ครับ ครับ
อ่าสามสิบมันขีดละสิบไมครอนอ่าน้องๆนะตัวนี้ก็จะกลายเป็นห้าสิบห้าไอ้ห้าสิบห้าจุดเก้าเก้า
ครับ ครับอ๋อ
อ่าก็จะแน่นนี่เราใช้ประมาณนี้อันนี้คือตัวเลขไปก่อนอ่า
อืม อืมเอาละครับ
ตัวเลขไม่หลอกใครตัวเลขไม่หลอกใครนะถ้าเราไม่หลอกตัวเองอ่าที่เราก็จะประกอบอ่าเดี๋ยวเราจะประกอบกันอ่ามันดูมาดูความแน่นเหมือนเดิมอ่าอยู่ไหนอ่าโอเคเอาน้ำมันเครื่องมาทาหน่อยช่างบัสเฮ้ยน้ำมันเครื่องเอนดูโรเราเอนดูโรเราเออนี่เลยฝากเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เราเราใช้แบรนด์นี้
<laughs> ครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวนู่นนี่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  ว้าว ครับ
เอ๊ะทำไมมาใช้แบรนด์นี้ช่างกอเมื่อก่อนช่างกอใช้แบรนด์หนึ่งใช่ครับเพราะอะไรเพราะบางทีเราทำรถแล้วลูกค้าแบบโอ้เอ่อน้ำมันเครื่องที่ร้านใช้ลิตรละสี่ร้อยห้าสิบนะครับโอ้โหบางทีลูกค้าแบบ
เออ ครับหืมร้องเหมือนกันนะ
นี่เราก็เลยพยายามผมไปพยายามไปค้นหาสรรหามา
ที่มันดีและราคาไม่แพงด้วย
ให้ทายพี่เปาให้ทายเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบห้าสิบเบอร์เนี้ยราคาราคาคิดว่า
ราคาว่า
คิดว่าร้อยสามสิบบาทครับพี่
เหรอเฮ้ยผมคิดยัง
เราใช้จริงนี่รถซิ่งผมใช้จริงคือผมเนี่ยเป็นคนที่ต้องใช้อะไรก่อนถึงจะเชื่อ
เอ๊ะ ร้อยสามสิบหรอผม
ผมลองแล้วคลัตช์ไม่ลื่น
ผมนึกว่าสี่ห้าร้อยได้นะ
คลัตช์ไม่ลื่นเครื่องไม่ร้อนอันนี้ตัวถูกนะเฮ้ยช่างมอสขอตัวแพงหน่อย
ตัวแพงตัวท็อปเขานะ
จะตัวท็อปจะเป็นสิบ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะ
ครับ
เป็นเป็นฉลากสีน้ำเงินนะช่างมอสมันมีฉลากสีน้ำเงินกับสีเขียว
อ๋อ
สีเขียวจะเป็นรถออโต้ออโต้ก็มีนะน้องๆมีมีขายเหมือนกัน
ครับ อ่ะ ฮะ
อ่านี้เราเอารถเกียร์ให้ดูก่อน
ครับ
อ่าถ้างบถึงก็เอาเอาอีกตัวที่ว่าตัวท็อปเท่าไหร่พี่ให้ทายก่อน
เอาตัวท็อปอ่ะห้าร้อยอ่ะ
โอ้โหสองร้อยครับไม่เกินสองร้อยครับ
เหรอ
คือรวมค่าแรงเปลี่ยนอ่ะสองร้อยยี่สิบบาท
ครับ โอ้ยผมว่าเพราะว่าถ้าถ้าถ้าตัวท็อปส่วนใหญ่ถ้าน้ำมันโดยทั่วไปแล้วอาจจะราคาค่อนข้างแพง
<laughs> เออ อ่า อ่าเราเดี๋ยวเราจะน้ำมันมาชโลมทาหน่อย
เพราะว่าเป็นเป็นน้ำมันที่เหมาะกับพวกรถแข่งอะไรพวกนั้นน่ะ
พี่รู้กลิ่นหอมนะพี่กลิ่นเหมือนเราแบบเติมทูทีอ่ะเวลาควันออกอ่ะ
อ่าอ่าครับครับ
หอมตัวเนี้ยเออจุดเด่นเขาเลยนะครับ
เปิดเลย
อ่าเรามาชโลมก่อนนะฮะ
ตัวไหนตัวนี้ตัวนี้แบบสีเขียวสีเขียวเนี่ยครับสี
สีเขียวจะเป็นรถออโต้ครับอ่ามีครบเลย
โอ้ย
นี่ถ้าถ้าเป็นรถเกียร์จะเป็นฉลากสีฟ้า
อ๋อครับ
อ่านี่สี่สิบตัวนี้จะเป็นสังเคราะห์
ครับอ่าสังเคราะห์
ก็ถึงบอกรวมค่าแรงเปลี่ยนถ่ายสองร้อยยี่สิบ
ครับ
รวมค่าแรงแล้วนะ <laughs> รวมค่าแรงแล้วนะไอ้นี่รวมไอ้นี่รวมค่าแรงเปลี่ยนถ่ายร้อยหกสิบบาท
โอ้โห
เออนะครับ
มีสีสีเขียว
ใช่ครับนี่ตัวนี้จะเป็นรถออโต้ครับ
ครับ
เป็นรถออโต้ครับอ่าแล้วก็มีน้ำมันเฟืองเฟืองท้ายด้วย
เฟืองท้ายด้วย
อ่าตัวนี้มีบริการผมการันตีเลยผมใช้แล้วใช้ได้ดีใช้ได้จริง
อันนี้คือเราใช้ด้วย
ใช้ด้วยผมใช้ด้วยเลย
เราถึงได้บอกลูกค้าได้
ผมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูสต็อกคือ
เราใช้ด้วย
บึ้มอ่ะอ่าคือผมซื้อมาใช้มาขายอ่ะเอางี้ดีกว่า
รถทุกคันเราในร้านเราก็ใช้ไปด้วย
จริงๆส่วนมากผมซื้อมาใช้เพราะที่ร้านทำรถซิ่งเปลี่ยนตลอด
เออ ใช่ใช่
คือบางทีไปซิ่งมาของเราเปลี่ยนออกเปลี่ยนออกคือเมื่อก่อนเพราะมันลิตรละสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ อืม
จะเปลี่ยนต้องใช้เก่ามากองเอาพี่
โอ้โหหนักเลย
ตอนนี้คือเปลี่ยนเลยทิ้งเลยคือเปลี่ยนทิ้งเลย
จะใช้ จะใช้ที
คือเอาพี่แล้วสองนี่ต่างกันยังไงตัวนี้เขาแนะนำให้เบอร์ห้าสิบเนี่ยเขาแนะนำให้เปลี่ยนทุก สองพัน กิโลเอ้ยก็เยอะนะ
ครับ
เยอะนะสองพันกิโลอ่ะ
อืมอืมสองพันกิโลก็ได้อยู่
แต่พอเป็นสังเคราะห์ตัวนี้ สี่พัน ได้เลยครับ
โอ้ยสี่พัน
อ่าครับ สี่พันโล
ปกติไม่ไม่น่าเกินสามพันนะนะ
ใช่ ใช่ครับนี่ก็เลยแบบเอ้ยเราก็เลยตัวนี้ถ่ายบ่อยๆหน่อยนึงขึ้นหน่อยนึงเพื่อปกป้องเบอร์หนืดกว่า
นะฮะ ครับ
รถวินรถแก๊ปรถที่แบบขี่ทั้งวันร้อนๆอ่ะต้องเป็นเบอร์หนืดๆแต่ถ้ารถซิ่งแบบหลังเราเอาไปซิ่งบ้างอะไรบ้างไม่ค่อยได้ขี่เป็นเบอร์นี้อ่าเดี๋ยวเราเอามาชโลมเราตัวถูกชโลม
ที่เออเจอร้อนๆครับ อ๋อ โอเค นะครับ เจาะเลย
ราคาส่งมีนะราคาส่งร้านค้ามีนะครับ
มีอ๋อครับ
เนี่ยพี่พี่เต้าลองดูมีกลิ่นมันจะหอมมัน
เออเหมือนทูทีม
ติดเครื่องมามันดูทีเลยครับเวลาติดเครื่องเดี๋ยวเราทาไว้หน่อยสองข้างเลยไอ้ไหนวะเนี่ยโอเคอ่านะครับโอเคอันนี้เราจะประกอบให้ดูใช่ครับเราจะทาทาไว้หน่อยนึงนะครับอ่าหรือเราจะดูดเข้านะฮะคลิปก่อนหน้าเราเป่าเข้าให้แล้วใช่ไหม
อืม ทาทาได้หมดเลย ใช่
มันร้อนไงถึงบอก
มันร้อน
มันไม่เลียวอ๋อเห็นไหมล่ะไม่มีใครทักเลยผิดข้าง
เดี๋ยว
อืมอืมบางทีร้อนๆเคยนะพี่เป่าร้อนๆใส่ปุ๊บเอ้า
ครับ ผิดฟัง
ชิบหายใส่ผิดข้างเอาออกบางทีแบบเบอร์ๆอย่างนี้นะฮะอ่าโอเคนะถ้าค่ามันได้มันจะเนี่ยมันจะเข้าไปหน่อยนึงมันจะได้ศูนย์อ่าแล้วเราจะพลิกมาดูดเลยอ่าช่างมาประคองไว้ประคองประคองข้อไว้นิดนึงเราจะดูดเพื่อเพื่อเพื่อจะได้ยินเสียงแบบสะใจไงปั๊วปั๊วปั๊วเออ
ผิดฟัง นี่เป็นเป็นอีก อ่าอ่าเสียงมันเสียงมันเสียงแรงแรงเบียดมัน
เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกอีกทีว่าไอ้เบอร์นั้นมันเครื่องที่ผมพูดเมื่อกี้มันแต่เลขแต่ละตัวมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราทำแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรารอติดตามได้เลยนะครับเทคนิคนะครับเพื่อนๆเวลามันตึงอ่ะเราตึงก่อนนะรอบนึงนะผมจะบอกให้เทคนิคนะครับอย่างเงี้ยเราตึงปุ๊บคลายก่อนนะครับคลายออกไปก่อน
ครับ อืม อืม
คลายออกไปก่อนเพื่อถ้ามันไม่เข้ามันจะกินเนื้อ
ครับ
เราเราวอร์มมันก่อนหน่อยนึงอ่าแล้วเราก็เอาใหม่อีกรอบนึงเนี่ย
อ๋อ ฮะ อ๋อ
อ่าเนี่ยถ้ามันปึ๊กเนี่ยคือมันเข้าแล้วมันจะเข้าแล้ว
อ๋ออ๋อ เออเออ
เนี่ยมันจะได้ศูนย์แล้วครับแต่ถ้าแบบพยายามพยายามขันบ่อยๆแล้วจำจำ feeling ไว้คือถ้ามันแน่นมากอ่ะก็คือมันมันกินเนื้อมันไม่เข้า
อืม ครับอ๋อ
แต่ถ้าเราเมื่อกี้ที่เราวัดออกมาได้เท่านั้นอ่ะประกอบง่ายยังไงก็ประกอบง่าย
ครับ อ๋อเข้าใจ
ยังไงก็ไม่กินเนื้อที่กินเนื้อคือมันมันแน่นไป
ครับ
อ่าครับ
โอ้ผมว่า
อืม
ได้ความรู้เยอะทีเดียวครับ
อ่าครับเนี่ยขนาดนี้คุณเคาะไม่ออกแน่นอนผมบอกให้
อืม
แต่เวลาออกฝั่งนี้เราก็ใช้ไฮดรอลิกนะครับอ่า
อืม
เพราะว่ามันแยกออกมาแล้วไงแต่ตอนมันอยู่ประกบกันอ่ะเนี่ยเราจะถึงมีคำตอบท้ายคลิปวันนี้
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราประกอบให้เข้าไปดูกันนะครับ
นะ
อ่าได้ยินเสียงไหม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับ
อ่า อ่าโอเค แตะชนแล้วนะฮะ
ครับ
ครับ อ่าโอเคมาอีกข้างเลยช่างบัส นี่เราจะเอาอีกข้างเข้าเลยนะฮะ อ่าเราทาน้ำมันไว้เรียบร้อย ฟาบ
น้ำมัน
เนี่ยปกติคือมันจะเอามือเคาะเข้าได้เลยครับพี่อ่าข้างเนี้ยเนี้ยเราเราดูลองดูได้เดิมๆอ่ะ
โล ฮะ
อ่านี่ นี่นะครับนี่ไอ้ของของเดิมๆนะ
อันนี้ของเดิมอันนี้ของเดิมครับ
ใช่ครับเนี่ยมันลงเลย
อ่าครับ
มันเข้าเลยเออครับ เนี่ยเอาออกเข้าจะง่าย
ครับ
อ่าแต่เราไม่เอาไง รถซิ่งเราถ้ามันหลวม
อืมรถซิ่งเรา
มันไม่เอาเราซิ่งมันไม่ดีผมบอกเลย
โอ้นี่ไม่ยอมลงเลยนะ
ใช่ครับมันจะลงหน่อยนึงแบบแค่เป็นไกด์เราต้องดูดเข้าเหมือนเดิม
ฮะ
นี่เลยปัญหาเอาพอดูดเข้าแล้วเอาออกไงไงวันนี้มีคำตอบ
โอ้
อ่าแต่ทำอย่างเงี้ยรับประกันว่ารถนิ่งนิ่งโดยเฉพาะลูกใหญ่ๆ
ครับ
ครับผมบอกเลย
อ๋อลูกใหญ่ๆจะ
เสถียรแต่รถหัวฉีดครับแต่รถหัวฉีดคาบูจะไม่เห็นผลมากแต่หัวฉีดเห็นผลมาก
ได้ได้เปรียบมาก แล้วครับ
เสื้อไอรถหำ
โอ้
เพราะว่ามันมีติ่งให้อ่านตั้งเก้า เก้าติ่งไงครับ
ฮะ
ถ้ามันสะดุดไปอันนึงมันก็จะรถมันก็จะแบบไม่ค่อยสมบูรณ์ ช่างบาสเล็งบูทนะ เพราะเมื่อกี้มันเป็น ห้าสิบเก้าจุด ห้าสิบห้าจุดเก้าเก้า มันก็จะน้ำหนักก็จะไม่เยอะเท่าฝั่งนั้น
ครับ
นะแต่แน่นกว่าเดิมๆ
อืม
เอาเป็นว่าเคาะไม่ออกอ่ะตีไม่เข้าอ่ะอย่างนี้ดีกว่าครับ
ฮะ
เข้านะช่างบาส
โอ้โห
นี่ฮะ โอเค
ลงแล้ว
เรียบร้อยนะ อ่าโอเคครับอืมเพราะเราทำได้ศูนย์นะฮะ
แน่นแน่นเปี้ยเลยนะเมื่อกี้
นะฮะ นะฮะลื่นแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับขันน็อตก็ลื่นครับไม่ต้องห่วงอ่าทีนี้เรามาดูวิธีออกนะ
ฮะ
ที่เพื่อนๆนั่นกัน
ดู ที่เราดูซิว่า
เวทเวทเวทคัด
เมื่อแน่นขนาดนี้แล้ว
เวทคัดไปไหน
อ๋อไซเวท
เอาเกี่ยวไม่เข้า โอเค เดี๋ยวเอาเอาแขนเลยมาเอาแขนเอาเลยเขาใส่เวทอะ โอ้แน่นเว้ย ทำไมแน่นวะ อ่าเดี๋ยวเอาน็อตออกก่อน
อือหือ
โอเค นี่เราจะมาดูครับนี่ครับนี่แต่แต่นี่เลย นะครับเราไปใช้ฝาครอบจานไฟที่มันเสียๆหรือไม่ใช้หรือไม่มีจริงๆก็ยอมสละซะหนึ่งอัน
อ๋ออ๋ออ๋อใช้ตัวนี้แหละ
อ่าครับลองสละพยายามแต่แต่ส่วนมากจะมีแตกๆอยู่แล้วพี่ทิ้งเขาทิ้งๆกันอ่ะ
ครับ
เยอะเยอะเยอะนะครับได้หมดเลยทีนี้เราก็ไปเนี่ยหาน็อตเลสที่มันเกลียวรูดแล้วข้างใน
อืม
นะครับ นะครับ เอารับให้หน่อย
ไปครับ
นะครับ เนี่ยเราก็ทำการ เวลาหกเหลี่ยมมันชอบรูดนะสังเกตไหมพี่อ่าแล้วจริงอ่ะแต่พยายามก็พยายามพยายามหาตัวที่มันหนาๆหน่อยก็คือแบบตัวที่มันแบบบางทีเขาจะเว้า
อ่ะฮะอ่า
ให้มันเข้าไปอ่ะเอาให้ให้เกลียวมันเยอะสุดนั่นแหละ
ครับ อ่า
นะครับแล้วก็ทำตาบเกลียว
อืมอืมอืม
แล้วที่ที่ร้านก็ไปหาไอเนี่ยเพลายึดเครื่องอ่ะพี่ แล้วมามาไดเกลียวเพิ่มเฉยๆแค่นี้เอง
ครับ อ๋ออ๋อเป็นกลายเป็นกลายเป็น
อ่าแค่นี้เอง นะจะทำให้ดูนะครับว่ามันเอ้ยมันง่ายขนาดไหนวะ นะครับแกะเช็คก่อนนะว่าน็อตไม่มีสักตัวนะแกะออกหมดแล้วนะก่อนที่ผ่าเครื่องนะไม่ใช่มีน็อตอยู่แต่ชิบหายเลยนะชิบหายผมบอกใช้คำว่าชิบหายเลยนะอ่านะครับเข้าเลย
อ่าเนี่ย เออ อ๋อนี่เอง
อ่าบูทบูทเราไปไหนวะ มีบูทไหมไม่มีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะแต่มีจะบูทจะดีมากเลยนะน้อง เออนะครับเราก็ใส่บูท เพื่อความชัวร์นะครับใส่บูทให้ center มันตรงนะน้องอ่าเราก็ใส่เข้าไปเลยครับเนี่ยปกตินี่แหละ
อืม
น็อต ความยาวของมันให้มันเรียบร้อยนะเดี๋ยวเกลียวไม่ถึงเดี๋ยวดึงรูดนะบอกก่อนนะครับเดี๋ยวรูดนะครับอ่าให้มันเกลียวระยะมันพอดีนะ
ฮะ เรียบร้อยเลยนะ
นี่
อุ๊ยมุม
ทีนี้ ลองนับที่ผมจะแยกแข้งเท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ
อ่า
โอเคหนึ่ง สอง เสร็จแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้ว เอ๊ะ ไหวไหมพี่รื้อได้ทั้งวันจริงเอ
ไวครับเพราะว่า
อนะครับเนี่ยครับ
เออแป๊บเดียวเองเนาะแล้วมันก็ดึงดึงออกแล้ว
เออแป๊บเดียวครับ มันยกขึ้นมาเลยนะครับมา โอเคเนี่ยต้องมี
อ๋อนี่แหละเป็นอีกหนึ่งเทคนิค
ก็มีอันนี้อันหนึ่งถ้าไม่มีก็ประแกขันไปเลย
อืม
ก็มือมือขันกันขันก็ได้ครับแต่เราก็บล็อกแบบยิงขึ้นมาเลยก็หวังว่าเพื่อนจะได้คำตอบแล้วก็เอาไปใช้นะครับเหมือนเดิมให้เครดิตช่างแอลลงกลึงบางเซมองเทพอ่าปกติคือผมจะลองสเตอร์โอ้โหอะไร
อืม อืม ครับ ชักแล้ว <laughs> ใช่
เยอะหมดเลยวันนั้นไปเห็นเอ้าพี่ทำง่ายยังเลยเออเราบอกเออง่ายดีขอเอามาใช้เดี๋ยวบอกโอ้จัดไปบอกงี้
ใช่ เหรออ๋อ นี่แหละก็เลยมาส่งต่อความรู้ให้กับเพื่อนๆได้ได้ทราบกัน
ใช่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 ครับเพราะว่ามัน ไม่มีอะไรเสียหายเอาไปใช้กันนะครับ
ครับ
นะครับ เรื่องนี้ถ้าไม่มี ไม่แน่ผมอาจจะทำขายโอเค
อ่าอ่า
อ่าก็คือเดี๋ยวทำเนี้ยคู่เนี้ยคู่เนี้ย
คุณเนี้ยขายนะอืม
อ่าคู่นี้ไปขายนะครับโอเคช่างบาสหรือ
นะครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆใครที่ยังไม่ดูคลิปคลิปก่อนหน้าที่ว่าเรา
ประโยชน์ ครับผม
เซตแข้งรถแข่งนะครับก็ย้อนดูได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็อย่าลืมน้ำมันเครื่อง
นี่น้ำมันเครื่องผู้สนับสนุนของเราครับ
ตัวนี้ใช้ดีผู้สนับสนุนของเรานะครับน้ำมันเครื่อง Enduro มีทั้งสายพานรถเกียร์เฮ้ยใช้ดีจริงๆ
ครับ ครับ ครับ
คลัตช์ไม่ลื่น โอเคเจอกันคลิปหน้ามีอะไรฝากติดตามช่องหนึ่งหกแปด
อ่า
Shop ด้วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
อืม